ซิ่งไปแล้วครับผม เปิดมาก็ซิ่งเลย วันนี้ต้องไปทำงานนะครับผม ไปแล้วครับผม test เบรก test อะไรนิดนึงครับ ไม่ได้จับแซนนานแล้วครับผม โอ้สายแล้วครับวันนี้วันเสาร์ วันนี้ต้องไปทำงานพิเศษครับ รีบไปนิดนึงครับผม มาแล้ว ผมไม่มีตำรวจนะ ไม่ได้จับแจ้นมาเกือบเดือนแล้วมั้งนะ จับแจ้นนี่ต้องระวังนิดนึงครับผม สิ่งเด่นเองครับเดี๋ยวไม่ทันครับเพื่อนไปอยู่ออฟฟิศกันหมดแล้ว เริ่มร้อนแล้ว วันนี้ฟรีสไตล์นะครับใส่ขาสั้นมา กระจกแม่งไปแล้ว วอร์มร้อนนิดนึงครับ เฮ้ยจะล่วงแล้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวล่วงนะเว้ยเสียวว่ะ ประเทศไทยไว้ใจไม่ได้ โอ้โหแม่งรถติด บัดซบจริงๆเลยครับ โอ้โหน้ำ นี่รุ่นไหนวะ รุ่นไหนก็อย่าไปเสี่ยงครับผม โอ้รถติดชิบหายเลย ตาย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  สายก็เดินเหมือนกันเนี่ย คงเป็นตำนานครับ โคตรติดเลย โหนี่8-9 โมง ยังจะติดอยู่เหรอ ตายตาย สายอีกแล้วกู โอ้โหโคตรติดเลย เสียงท่อโคตรเบาเลย ขับ M slash มาขับ Z นี่โอ้เสียงท่อนี่กระจอกไปเลยครับ Z เดี๋ยวเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับผม เจอรถ chopper แล้วครับผมขวามือ โอ้โห ขับไหวไหมพี่รถโคตรติดเลย ทำไมมันติดขนาดนี้วะ รถติดเลย วอร์มยางให้ร้อนครับ เอ้ยเลี้ยวไม่ดูอีก แท็กซี่อีกแล้ว เอาแค่เบิ้ลพอไม่ต้องรอบตัดละ ถ้าบีบแต่แล้วยังจะหักออกมาอีกนะ แปลกเว้ยคนเรา เนี่ยแหละครับ ขับรถดูรถหลังกันเปล่าเนี่ยเฮ้ย น่าโมโห โอ้ยความร้อนเริ่มมา ไม่น่าใส่ขาสั้นมาเลยโคตรร้อนเลยครับผม โอ้ร้อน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 โอ้โหวันนี้ฝนไม่ตกฟ้าโล่งครับ ไปเอาแซดออกเลยครับ คือที่ไม่ค่อยออกเพราะว่าไอ้นี่ครับ ฟ้ามันไม่โล่งมันขับไม่หนุกครับ ฝนตกขับไม่สนุกนะครับรถพวกนี้ ถึงที่ทำงานกี่โมงวะ ซิ่งไปทำงานแล้ววันนี้ โอ้โห10 ล้อ กระจกมั่งพี่เลนละ ว่าจะมัดกระจก ไม่ได้จับนานนานเดือนหนึ่งนี่ไม่ชินเลยครับผม ดีนะวันเสาร์อาทิตย์นี่ไม่ติดเท่าวันธรรมดา คอยยังชัวร์ครับผม แท็กซี่ก็ไม่ค่อยจะดูเลยมัวแต่ดูซ้ายอีกในรถ เห็นไหมครับเมื่อกี้ ส่องไปในรถนี่หันซ้ายดูอะไรไม่รู้ ขวาแม่งไม่ดูเลย เป็น10 ล้อนี่ จัดเต็มครับ ดูรถกันนะครับ ออกไปกันเลยครับพี่ โอ้ ครับผม ร้อนชิบเป่งมีด่านเนี่ยโอ้รถเมล์ วันนี้ก็รีบสุดๆเลย เมื่อไหร่จะได้ซัดวะ เดี๋ยวต้องหาเวลาเปลี่ยนกระจกใหม่ครับไม่ไหวครับกระจกตัวนี้ เจ๋งปะ เอาแบบดีๆหน่อย โอ้ควันรถโอ้โห พวกนี้ต้องระวังรถเลี้ยวซ้ายนะครับ ตามซอย บางทีรถเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวหรอกครับเลี้ยวซ้ายปุ๊บเลย เราก็อันตรายเราครับผม กี่โมงแล้ววะ ต้องรีบไปครับ แค่เสาร์อาทิตย์นี่รถยังติดเลยนะครับผม มีด่านป่ะไม่รู้ข้างหน้า เฮ้ยมีวิ่งเลนในด้วยเหรอ โอ้โหกล้ามากครับวันเสาร์อาทิตย์นี้ตำรวจนี่ว่างเลยครับ ไปได้ไหมเนี่ย นั่นโอ้โห เขาไปได้แล้วก็ทิ้งเรา ร้อนจี๊ดเลยครับใส่ขาสั้นมาโอ้โห คันแน่ครับผมขา ติดอะไรนักหนาวะ ระวังรถเลี้ยวซ้ายครับ ออกขวาดีกว่า มันติดชิปเป่ง ลาดพร้าวจะติดไหมเนี่ย ร้อนจัดเลยครับพี่น้อง ขาพองสงสัยขับตัวพันนี่คงทรมานกว่านี้เยอะครับ ใครไม่เข้าใจความรู้สึก ร้อนเป็นไง โอ้ย มาแล้วครับ วันนี้ไม่กล้าเข้าข้างในไม่กล้าขึ้นสะพานเลยครับวันนี้มันหยุดครับ รถครับระวัง ไว้ใจเป็นแท็กซี่เอาไปก่อน จะเบียดเป็นทำไม โอ้ยโล่งครับ ชอบอย่างนี้แหละดี รถตู้อีกแล้ว เลี้ยวมาไม่คิดจะดูขวาเลยไหม เสียวแทนเลย ขับรถในเมืองนี่ต้องชะลอนิดนึงครับ บางทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ค่อยเย็นนะครับตรงนี้ สบายหน่อย แซงทันไหมเนี่ยไม่ทันอีก ขวาแล้วกัน มาถึงเส้นนี้ก็เส้น ขับช้ากันครับเส้นนี้ ดูดิอืดอาดยืดยาดครับ รถเยอะเหมือนกันเนี่ยซ้าย ตรงไปรถยังเยอะเลย ระวังรถครับ ซ้ายมือจะมาขวานะครับระวังนะครับดูนะครับ ขับรถเราต้องรู้ทางครับอะไรจะออกอะไรจะเข้า พวกทางเบี่ยงข้างหน้าอย่างเงี้ยรถหักเข้ามาชะลอได้แล้วครับที่บิด โอ้โหแรงแรงบิดอย่างเดียวเลย ตายกันมาเยอะแล้วนะครับผม ซิ่งก็เอาให้แบบ อยากจะซัด